รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลฤดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
อ่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหยุดยาวไป แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย วันอังคารที่แล้วเราก็จัดรายการกันนะ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เราแจ้งไว้แล้วว่าเรามาอัดเทปล่วงหน้าเมื่อวันจันทร์
อ่า ใช่
เพราะว่าวันจันทร์กับวันพุธเราไม่ได้หยุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้กลับมาทำงานเต็มสัปดาห์ใช่ไหมสัปดาห์นี้
ใช่ กลับมาทำงานตามปกติแล้ว
แต่ว่าเดือนนี้สิงหาคมเดี๋ยวมีวันหยุดอีก
สัปดาห์หน้าเนาะ
วันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะก็วันหยุดสามวัน
อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราก็มาเจอเจอกัน แล้วก็มีข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราก็พูดเรื่องราคาพลังงานไป
อ่า ใช่
สัปดาห์นี้เนี่ย ดิฉันก็เห็นข่าวคราวนะในโซเชียลมีเดีย
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นดังพอสมควร
อ่า ใช่
เรื่องที่ว่ามีคนเนี่ยเอาแกลลอนเนี่ยห้าลิตรใช่ไหม
ค่ะ
ไปเติมน้ำมันในสถานีบริการน้ำมันใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็โชว์ในโซเชียลมีเดียว่า โหเนี่ยเติมไปนะ แต่ว่าได้ไม่เต็มจำนวนเท่าที่เติม
อืม ค่ะ
อ่า คือเหมือนกับว่า เขาบอกว่าเขาไปสถานีบริการน้ำมันแห่งหนึ่งอ่ะปั๊มน้ำมันแล้วกันสั้นๆนะคะ
เออ ค่ะ
เอาแกลลอนนมนมเปล่าเนี่ยมันจะมี สองสาม เคสนะ
ค่ะ
อ่าแต่อันนี้
มีห้าลิตรบ้างมีสองลิตรบ้างเออ
อ่าอันเนี้ย อันเนี้ยเอาสองลิตรก่อนนะ
ค่ะ
บอกว่าเอาไปเติมแก๊สโซฮอล์เนี่ยเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขหน้าหัวจ่ายเนี่ยโชว์ว่าได้น้ำมันเนี่ย หนึ่ง หนึ่งจุดแปดสองสองลิตร
อือฮึค่ะ
อ่า แล้วก็ลิตรละนะ ราคาลิตรละ สามสิบแปดจุดสี่สอง บาทนะคะแต่ว่าพอยกแกลลอนขึ้นมาดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้ไม่ถึงครึ่งแกลลอนเลย แต่ว่าที่ตัวเลขที่หน้าจอมันโชว์ว่า หนึ่งจุดแปด ลิตรไง
ค่ะ
ก็ต้องเกือบเต็มถูกไหมเพราะแกลลอนสองลิตร
เออใช่
ทีนี้ก็เลยพอมาโพสต์ปุ๊บ มาโพสต์ปุ๊บก็เป็นประเด็นใช่ไหมคะเป็นประเด็นขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็จริงๆหลังจากนั้นนะ ก็มีคนโพสต์อีกนะ
เออก็ไปเติมเช่นเดียวกันเออ
ว่าเอาแกลลอนเนี่ยห้า ลิตรเหมือนกันไปเติมแต่ว่าคนละสถานีบริการกันนะคนละที่กัน
เออค่ะ คนละที่กันเออ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเติม ห้า ลิตร แต่ว่าได้ไม่ถึง ห้า ลิตร นั้นจะต้องแบบมีปัญหาแน่ๆละ
ค่ะ
แบบคือเขาใช้คำว่าเติมไม่เต็มลิตรอ่ะ อ่าเติมไม่เต็มลิตร
อืม
เพราะนั้นก็ต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ทีนี้พอมีข่าวงี้ปุ๊บ บริษัทน้ำมันก็จัดการตรวจสอบทันทีเลย ทุก แทบจะทุกแบรนด์เลยนะ
ใช่ก็ลงพื้นที่เนาะ
ทุกแบรนด์เลย ว่า เออ อันนั้นอะเป็นปั๊มไหน อยู่ตรงไหน
เกิดจากสาเหตุอะไร
แล้ว ถูกต้อง แล้วก็พบว่า อ่า ที่สถานีบริการน้ำมัน ปตท.สหกรณ์การเกษตรกระทุ่มแบนจำกัด
อือฮึ
ที่อยู่ที่ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ อันนี้ของตัวแกลลอนสองลิตร ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ทางสถานีบริการน้ำมันเนี่ย
เข้าไปดูเลยชี้แจง
ชี้แจงต้องชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ ค่ะ
คือต้องไปดูแหละว่า หัวจ่ายมิเตอร์ หรือมีบกพร่องตรงไหนใช่ไหมคะ
เออ ค่ะ
อ่ะ ก็อย่างแรกเลยขออภัยลูกค้าก่อนนะคะ
อืม อ่าอันนี้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเป็นความผิดพลาดของทางสถานีบริการน้ำมันเนาะค่ะ
อ่า ใช่ใช่นะคะ ก็ชี้แจงออกมาเลยว่าต้องขออภัยกับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
เออ
แล้วก็ไปดูว่ามันเกิดความผิดพลาดตรงไหน
อืม ค่ะ
ซึ่งความผิดพลาดเนี่ยอาจจะมาจากเด็กปั๊มเนี่ยไม่ดูมิเตอร์ให้ดีก่อนเติมว่า คือ คือคุณเคยสังเกตไหม พอเติมคันนี้เสร็จแล้วสมมุติเราเป็นคันต่อไปอ่ะ
อือฮึ
บางคนอาจจะไม่ได้รีเซ็ตกลับไปที่ศูนย์ อาจจะเติมต่อเลยหรือเปล่าอ่า
อ๋อก็กดต่อเลยเออค่ะ
เป็นเคสนี้หรือเปล่าว่า เออ ไม่ได้ดูมิเตอร์ว่ามันมีค้างอยู่ แล้วก็ไปกดเติมต่อใช่ไหม
ค่ะ
คือเซตค่าเป็นศูนย์แล้วหรือยังนะคะ
อือฮึ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากหัวจ่ายชำรุดด้วย
เออความบกพร่องของหัวจ่ายเนาะค่ะ
ใช่แต่จริงๆเนี่ยปั๊มเนี้ยเขามีการตรวจสอบหัวจ่ายอะทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
ทุกเดือน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะเกิดเคสเนี้ย
อือฮึ
เขาตรวจสอบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็เพิ่งตรวจสอบไป เพราะว่าอีกสองวันเนี่ยเกิดเรื่องนะคะเพราะว่าตรวจสอบไป
ค่ะ
ยี่สิบสี่ กรกฎาคมใช่ไหม แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไง
อืม
แต่ เอ่อ ตรวจสอบไป สองวัน ก็เกิดเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางปั๊มเองเนี่ยก็เลยขอโทษลูกค้านะคะ
ค่ะ
ที่อาจจะได้น้ำมันไปไม่ครบจำนวนนะคะ แต่ว่ายืนยันนะว่าทางปั๊มเนี่ยไม่มีเจตนานะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้น้ำมันไม่เต็มลิตรนะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ ปั๊มแห่งเนี้ยมีการตรวจสอบจากหลายฝ่ายนะ
ค่ะ
ทั้งผู้ผลิตน้ำมันเองนะคะ ทั้งกรมการค้าภายในแล้วก็สหกรณ์นะเพราะว่าปั๊มนี้เป็นปั๊มสหกรณ์อ่า
ค่ะ เออ เป็นของสหกรณ์ค่ะ
ใช่ไหมคะ ไม่ ไม่ใช่ปั๊ม
ของท่านใดท่านหนึ่งอาใช่
ของเอกชนนะอืม แล้วนั้นเนี่ยคือทุกคนมาตรวจสอบหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในเรื่องของการให้บริการที่เป็นธรรมนะเพราะว่ามีการมาตรวจสอบตลอดเวลานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีความผิดพลาดอย่างที่บอกเมื่อกี้หัวจ่ายอาจจะมีปัญหานะคะ
เออ
พอเกิดเรื่องปุ๊บเนี่ยทาง โอ อาร์ เองเนี่ย
ค่ะ
ได้มีการเข้ามาตรวจสอบแล้วก็แก้ไขหัวจ่ายเนี่ยให้กลับมาใช้งานเป็นปกติแล้วนะคะอืม
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยมีการแบบพยายามติดต่อหาผู้ที่ไปเติมน้ำมันว่าเนี่ยดูได้ว่าแล้วก็ก่อนหน้านั้นด้วยที่มีการเติมน้ำมันเนี่ย
อือฮึ มีใครมีปัญหาหรือเปล่าอา
ใครมีปัญหาหรือเปล่าว่าได้น้ำมันไม่เต็มลิตรไหมติดต่อทางปั๊มไปนะคะ
ค่ะ
ว่าอาจจะแบบมีการแบบให้น้ำมันในส่วนที่ขาดหายไปหรือไปคุยกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ส่วนอีกรายนะคะ ที่บอกว่าได้มีการนำเอาแกลลอนน้ำมัน ห้า ลิตรมาเติมนะคะ
อันนั้นจะแถวแถวนครปฐมแถวแถวนครปฐม
อันนั้นจะเป็น ใช่ค่ะอ่า ก็จะเป็นของทางบริษัท พี
อ่า คือตอนที่เขาที่เขาแจ้งอ่ะ ที่เขาแจ้งเนี่ย อ่า เขาบอกว่าเป็นของ พี ที ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นของพี
ใช่
ที ใช่ไหม
อืม
อ่า ที่ไหนนะ สาขานครปฐม สิบสอง ถูกไหม
ค่ะ
อ่า
อืม
แต่จริงๆแล้วคือ พอเกิดเรื่องปุ๊บ เหมือนกัน
ก็นี่ไง คือทางบริษัทน้ำมัน ทางบริษัท
รีบเข้าไปดูเลย
ใช่ทางบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน เขาก็บอกว่า เขาก็รีบลงพื้นที่เลย
ว่าจริงแล้วเป็นยังไงบ้างอืม
เพื่อไปตรวจสอบยังไงบ้างอา พอมีข่าวมาก็ไม่นิ่งนอนใจรีบลงพื้นที่เลย
แต่ไม่ได้ลงคนเดียวนะ เอาหน่วยงานรัฐไปด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีหน่วยงานรัฐนะคะ มีหน่วยงานราชการช่างตวงวัดของจังหวัดนครปฐมนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เข้าไปดูเลยนะคะ แล้วก็มีการไปดูแล้วก็พบว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร มีการนำสติ๊กเกอร์รับรองมาตรฐานเต็มลิตรไปติดด้วย
คือ อย่างนี้นะ
นะคะ
ในสถานีบริการน้ำมันคุณจะเห็นไหมมีตู้หัวจ่ายมันจะเป็นตู้ตู้
อืม ค่ะ อา
แล้วมันก็จะมีเป็นหัวจ่ายหนึ่งสองสามสี่อาจจะมีแล้วแต่ประเภท
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางบางตู้จะมีสามหัวจ่ายบางตู้มีสี่หัวจ่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเขาระบุเลยนะว่าตู้จ่ายที่สองมือจ่ายที่สองศูนย์หนึ่งนะ
เออ อันนี้คือชัดเจนเลย
ของ ของของปั๊ม บี ที ที่สาขานครปฐมสิบสองนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาแกลลอนไปห้าลิตรใช่ไหมได้ไปแค่ เอ่อสี่จุดหก
สี่
ลิตร
เออใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ นั้นพอเกิดเรื่องนี้ปุ๊บ ไปตรวจทันทีว่าตรงนั้นใช่ไหม แล้วไปเองเนี่ยอาจจะ คนอาจจะไม่มั่นใจต้องเอาหน่วยงานราชการไปด้วยเป็น
ค่ะ
อ่า หน่วยเขาเรียกว่า third party เพื่อสร้างความมั่นใจ
อือฮึค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วเนี่ย พบว่าไม่ได้มีปัญหานะ ไม่ได้มีปัญหาอย่างที่เป็นข่าวนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ที่นี่
เออ
แล้วก็พอตรวจปุ๊บเนี่ย หน่วยช่างตวงวัดอ่ะเขาตรวจด้วยใช่ไหม เขาก็จะนำสติกเกอร์ไปแปะไว้ว่าเป็นสติกเกอร์รับรองมาตรฐานเต็มฤทธิ์
ค่ะ
เพราะนั้นมั่นใจว่าอันเนี้ยตรวจสอบแล้วผ่านเกณฑ์แล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทาง พี ที จี เองเนี่ยก็บอกว่าแล้วก็พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เออ
จริงๆไม่ใช่ว่าเกิดเหตุการณ์แล้วมาตรวจนะ พวกนี้เขาจะมีการตรวจตลอดทุกเดือน
อาเป็นใช่ค่ะ
นะคะ นั้น พี ที จี ก็บอกว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นจะเข้มงวดมากขึ้น แล้วก็ไปตรวจทุกสถานีบริการของเขาเลย ไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้แน่ๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคต่อไป ในขณะที่อีกรายหนึ่งนะ ก็รีบออกมาแจ้งเลยนะ <laughs> บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะ ก็บอกว่า เอ่อ ข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่ใช่ของปั๊มบางจากเลยนะ อ่า ก็ต้องรีบแจ้งก่อน เพราะว่าผู้ ผู้ ผู้บริโภคอ่ะ คือเรามีหลายแบรนด์ใช่ไหม
เออ ใช่ก็
มีพี ที Station มีบางจากมี
ค่ะ
พี ที มี Shell มี Esso ใช่ไหม มีอ่า
ค่ะ
Susco อย่างเงี้ย แต่ละคนน่ะก็เป็นลูกค้าประจำของแต่ละแบรนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทน้ำมันเนี่ยถ้าไม่ใช่ของตัวเองนี่ก็จะรีบออกมาบอกเลยละว่าแบบเป็นยังไง
อืม ไม่ใช่แบรนด์ตัวเองอะ
และถึงเป็นของตัวเองก็จะต้องรีบออกมาตรวจสอบเลยล่ะนะคะแต่ก็ถือว่าแบบ
ค่ะ
เอ่อ ตอบสนองกันได้ค่อนข้างไวมากนะคะ พอเกิดเรื่องปุ๊บก็มีการออกมาตรวจสอบดูแลผู้บริโภคว่าเป็นไงบ้าง ในนี้หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาครัฐล่ะทำอะไรบ้าง
ค่ะ ในขณะที่ทางกรมการค้าภายในนะคะ ของกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเหมือนกัน
ค่ะ
ก็บอกว่าก็คือทำอยู่แล้วอา
อันนี้ก็เป็นงานปกตินะอ่า
ใช่ เขาเป็นงานปกติของเขาอยู่แล้ว มีการออกตรวจอยู่แล้วนะคะ
อืม ใช
โดยคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะคะ
่
อธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ บอกว่าปกติแล้วเนี่ยกรมการค้าภายในเนี่ยก็มีการตรวจสอบสถานีบริการน้ำมันอยู่แล้วนะคะ
ทุกเดือนอืม
ทุกเดือนใช่ แล้วก็ออกตรวจทั่วประเทศเลยเพราะเขาจะมีแต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ เพราะว่า อืม สถานีบริการน้ำมันตอนนี้ว่าหมื่นกว่าแห่งเนาะ
ใช่
หมื่นกว่าแห่งรวมทุกแบรนด์นะ
ใช่ค่ะเออ
อ่า แล้วก็เนี่ยเจ็ดเดือนมาแล้วใช่ไหมอืม
ก็ เออ ค่ะก็ เจ็ด เดือนแรกของปีนี้นะคะ ก็
อืม
ตรวจไปแล้วนะคะ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งนะคะก็ประมาณสัก
อืม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน หัวจ่ายนะคะ
ค่ะ
ก็พบว่าที่ถูกต้องเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหัวจ่าย
เอ่อหนึ่งหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่หัวจ่ายนะคะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น อะ ค่ะ
คือตรวจไปเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกหัวจ่าย
ค่ะ ก็พบว่ามีผิดบ้างนะ
อ่า
ประมาณ แปดร้อยสอง หัวจ่ายนะคะ
อืม
ก็มีการดำเนินการเปรียบเทียบปรับหน้าปั๊มไปแล้ว สี่สิบห้า ราย
อ่า
นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะงง
อืม
ตู้
อืม
ก็คือตู้นะสี่เหลี่ยมหัวจ่ายก็คือหัวที่เติมน้ำมัน
ใช่ ที่ที่เอาไว้ อา ใช่ค่ะ
อ่า ดังนั้นมีตู้หนึ่งมีกี่หัวจ่ายต้องตรวจทุกหัวจ่ายนะ
ค่ะ
แล้วก็เอออาจจะงงว่าโอ้ยมีต้องผิดตั้งแปดร้อยสองหัวจ่ายทำไมเปรียบเทียบปรับไปสี่สิบห้ารายเองก็
เออ สี่สิบห้า ราย แต่อาจจะหัวจ่าย
หนึ่งหนึ่งปั๊มใช่
หนึ่งรายหลายหัวจ่ายก็ได้นะคะเออ
ใช่ อะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วนอกจากนี้เองนะคะ ทางกรมการค้าภายในนะคะ ก็บอกว่าจะมีการเชิญผู้ประกอบการน้ำมัน แล้วก็เจ้าของแบรนด์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พี ที ที Station นะคะ
เอาง่ายๆทั้งหมดอะ
บางจากทุกทั้งหมด
อ่า
อ่ะ ทุกรายนะคะ
มามาสัปดาห์นี้นะมาสัปดาห์นี้อืม
ใช่มาคุยกันสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อกำชับแล้วก็ให้มีการตรวจสอบอุปกรณ์เนี่ย
ค่ะ
ให้อยู่ในสภาพปกติ
ค่ะ
แล้วก็ห้ามใช้หัวจ่ายที่ชำรุดนะคะ
อืม
ให้ดูแลผู้บริโภคให้รับความเป็นธรรมจากการเติมน้ำมัน
ค่ะ
หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมี
อืม
คนร้องเรียนมาเยอะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้นะคะ
ใช่ ใช่จริงๆมีมาเรื่อยๆนะแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวเพราะนั้นกรมการค้าภายในก็ตรวจตลอดอืม
อืม ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นอกจากนี้เองนะคะ ก็ยังย้ำให้ทางสำนักงานค้าภายในจังหวัดนะคะ เข้าตรวจสอบสถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศเลย หลังจากที่เกิดปัญหานี้แล้วก็ถ้าพบว่าปั๊มใดเนี่ยใช้หัวจ่ายไม่ถูกต้อง
ค่ะ อืม
ก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ
อืม
โดยจะมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือว่าปรับ สองหมื่น บาท หรือว่าอาจจะทั้งจำทั้งปรับเลยก็ได้นะคะ
อ่าปรับด้วยจำคุกด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะเด็ดขาดเลย
อย่าทำผิดเนาะเออนะคะคือคือจริงๆอ่ะเรื่องสถานีบริการน้ำมันอ่ะเอ่อมันก็อาจจะมีนะบางบางรายก็จงใจเนาะแบบถ่วงมิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าตรวจสอบเจอเนี่ยก็โทษหนักนะแต่ว่าบางรายเนี่ยคือใช้ใช้ไปเนี่ยมันก็เกิดการชำรุดโดยที่แบบอาจจะ
ใช่ค่ะ ค่ะเออใช่ ชำรุดเออไม่ได้ตั้งใจ ใช่ไหมอืม
อาจจะถึงชำรุดก่อนอายุอ่ะ
ค่ะ อา
ก่อนครบอายุเงี้ยหรือก่อนที่จะมีการตรวจหรือปรับปรุงแก้ไขเงี้ยก็แจ้งกันไปแจ้งกันไปนะคะอืมอ่ะอีกเรื่องนึงนะคะอีกเรื่องนึงที่ร้อนแรงไม่แพ้กันนะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องอะไรคะ
สัปดาห์ที่แล้วก็พูดเรื่องราคาน้ำมัน
ค่ะ
แต่สัปดาห์ที่แล้วพูดเรื่องน้ำมันเบนซินใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ
ว่าโหทั้งเดือนหนึ่งขึ้นมาแบบสามบาทกว่าสี่บาทอะไรอย่างเงี้ยปรับกันทั้งเดือนเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวๆนี้นะ
เออ ก็ยังมีความผันผวนอยู่เนาะค่ะ
แต่ทีเนี้ยต้องมาดูราคาดีเซลแล้วคุณกัญญา
ค่ะ
คือจำได้ไหมว่าภาษีสัมปทานมิตรอ่าครบกำหนด
อืม
ยกยกอ่าลดภาษีห้าบาทต่อลิตรของน้ำมันดีเซล
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาใช้กลไกของกองทุน
อือฮึ ค่ะ
ในการที่จะชดเชยราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศให้ไม่เกินสามสิบสองบาทต่อลิตร
ค่ะ
เราก็บอกว่าตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ อ่า ก็มีการชดเชยมาตลอด ณ วันนี้ยังอยู่ไม่เกิน สามสิบสอง บาทต่อลิตร
อือฮึค่ะ
แต่เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เออ
คือ
ตอนนี้เออ
ราคาน้ำมันดีเซลตลาดโลกขึ้นมาตลอดเลย แล้วณวันนั้นน่ะ
ค่ะ
เอ่อ วันที่สำนักงาน อ่า บริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ออกมาบอกว่าเราจะมีเพดานราคา
เออ ใช่
ว่าถ้าเกิดว่าเพดานราคามันขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสิบห้า จนเกินกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ไปอ่ะ
ค่ะ
จะต้องมาทบทวนนะนะ
เออ ต้องมาดู อืม
ตั้งแต่วันนั้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นมา
ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
จนตอนนี้ทะลุแล้ว
ทะลุ หนึ่งร้อยสิบห้า
หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแล้ว
ใช่
อืม
งั้นทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห มันอุดหนุนนะ สี่ถึงห้า บาทต่อลิตรแล้วนะ ตอนนี้
ค่ะ ใช่
ถือว่าหนักนะ แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย เพื่อที่จะอุดหนุนให้ราคาไม่เกิน สามสิบสอง บาทต่อลิตรเนี่ย
ค่ะ
จ่ายเงินอุดหนุนไปแล้วเนี่ย หกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทนะคะหรือ
อือฮึค่ะ
หรือประมาณ สามพัน ล้านบาทต่อเดือน
ค่ะ
จากเดิมนะ มีเงินไหลเข้านะ ที่เก็บจากน้ำมันเบนซิน เก็บจาก แอล พี จี นะ
ค่ะ
ตอนนี้เงินไหลออกแล้ว สามพัน ล้านบาทต่อเดือนแต่กองทุนยังติดลบอยู่นะ
ค่ะ ใช่
ประมาณ เอ่อ ณ วันนั้นน่ะ เมื่อ เมื่อปลายเดือนกรกฎาคม ตอนนั้นกองทุนติดลบอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท
ค่ะ
แต่ณวันนี้พอเงินไหลออกแล้วเนี่ย
เออ
ดิฉันว่ามันน่าจะติดลบเพิ่มขึ้นแล้วนะ อืม
ใช่ แล้วก็ถึงแม้ว่ากองทุนยังมีวงเงินเหลือที่จะกู้เนี่ย
น่าต้องดู
ก็ต้องมาดูกันว่า
อีกเท่าไหร่ ห้าหมื่นห้าพันล้านบาทใช่ไหม
ห้าหมื่นห้าพันล้านบาทอ่า ก็ต้องมาดูกันว่าสมควรจะกู้หรือยังนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยผันผวนแล้วก็ขึ้นไปสูงมาก
ใช่ แล้วก็ตอนนี้จะใช้มาตรการลดภาษีสรรพสามิตก็ไม่ได้เพราะว่ารอรัฐบาลใหม่อยู่ไง
เออ ก็ยังไม่ได้
กลัวว่าเดี๋ยวรัฐบาลรักษาการไปทำใช่ไหม จะเป็นผลผูกพันไปถึงรัฐบาล
ใหม่
ชุดใหม่อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็รอเลยเราเนี่ยก็แบบอยากให้มีรัฐบาลใหม่แบบเร็วๆเลยล่ะ เพราะอย่างที่บอกนะ ดิฉันเป็นห่วงหลายๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคุณกัญญา
ค่ะ
เอ่อ จะต้องเริ่มใช้วันที่หนึ่งตุลาคมปีนี้แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีรัฐบาลใหม่เลย
ใช่ โห คือถึงแม้ว่ามีนี่ก็ต้องแบบเร่งกันน่าดูเลยนะถ้าจะให้ทันเนาะ
รีบรีบมากรีบมาก
อืม
เพราะว่ากว่าจะอนุมัติงบออกมาเนาะ กว่าจะ
ใช่ค่ะ
เบิกจ่ายกว่าจะใช้เดี๋ยวมันจะล่าช้าใช่ไหม
กว่าเม็ดเงินจะลงพื้นที่นะใช่
แล้วมันจะทำให้ส่วนต่อเนื่องเนี่ยกระทบไปหมดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องมาตรการต่างๆ อย่างเช่นเนี่ยราคาพลังงาน
อืม
ซึ่งเนี่ยเริ่มเข้าปลายปีเนี่ย
ค่ะ
ราคาพลังงานเนี่ยมันจะสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็น แอล เอ็น จี นะ ก๊าซธรรมชาติเหลว หรือว่า แอล พี จี เนาะพวกก๊าซปิโตรเลียมเหลวอะไรพวกนี้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งราคาน้ำมัน ดีเซล เบนซิน น้ำมันดิบ โอ้ตายละ ก็ต้องอาจจะต้องให้รัฐบาลเนี่ยมาออกมาตรการในการดูแลใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยดูดิ น้ำมัน ดีเซลเนี่ยตอนนี้คือมันมันทะลุเพดานที่เขาบอกว่าต้องมาดูอ่ะต้องมาดูแล้วต้องทบทวนละแต่ว่าตอนนี้กองทุนน้ำมันเนี่ยพยายามอึดก่อนอึดให้ได้อีกหนึ่งถึงสอง
เออ ก็เห็นบอกว่า
เดือน
คือพยายามจะดูแลจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่เข้ามาตัดสินนโยบายว่าจะเอายังไง่ดีช่วยเหลือยังไงดี
ใช่ ใช เพราะว่าพอมีรัฐบาลใหม่ปุ๊บว่าอาจจะไปคุยไงว่าว่าในการลดภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันดีเซลเนี่ยจะนำมาใช้อีกไหมใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องการลดภาษีเนี่ยมันก็ลำบากนะคุณกัญญาภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันดีเซลเนี่ยไปลดเนี่ยบาทหนึ่งสองบาทสามบาทไม่ว่าจะกี่บาทเนี่ยรายได้มหาศาลนะคะที่หายไปจากคลังอ่ะ
ค่ะ เออ อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องคิดนะ
เออ
ต้องคิดว่าทำยังไงดีนะคะ
หรือว่าอีกนโยบายหนึ่งนะ
อ่ะ อีกนโยบายหนึ่ง
อ่าก็อาจจะบอกว่าอาจจะเก็บเงินจากน้ำมันเบนซินเนี่ยมาชดเชยน้ำมันดีเซลซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลเอ้ยเบนซินเนี่ยก็สูงมากแล้ว
สูงมากสูงมากสูงมาก
เออก็ต้องมาดูกันว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเขาจะเอายังไง
เออ
จะใช้วิธีไหนดี
เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งอธิบายไปว่าเบนซินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาตลาดโลกเนี่ยมันขึ้นถี่มากใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะตอนแรกเนี่ยคนก็เข้าใจว่าอุ้ยเก็บจากเบนซินสูงๆเนี่ยเอามาอุดหนุนดีเซล
เออ ชดเชยดีเซลแน่เลย
อ่า
ยังไม่ใช่นะตอนนั้น
ยังยังไม่ใช่ยังไม่ใช่แต่แต่ตอนนี้ไม่รู้ยังไงดีแต่ว่าก็ยังมีเงินวงเงินกู้ไงอีก
<laughs> เออ
ห้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ล้านบาทซึ่งเดิมทีเนี่ยทางกองทุนเองเนี่ยก็บอกว่า
ไม่ต้องกู้แล้ว
ยังไม่ต้องกู้แล้วใช่ไหมเออกู้กู้มาแล้วเนี่ย
สบาย
ห้าหมื่นห้าพัน
<laughs> ค่ะ
ล้านบาทแล้วเนี่ย
เออ
แต่พอราคาน้ำมันมันสูงอย่างเงี้ยเออ
สูงอีกแล้วหนึ่งค่ะ
ก็ต้องดูอีกรอบนึงนะ
เออว่ายังไงดี
คือจริงๆเขาไม่อยากกู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพอกู้มาปุ๊บเวลาใช้คืนต้องเสียดอกเบี้ยด้วยไง
อืม
แล้วคุณดูเดี๋ยวเวลากู้หลายๆหมื่นล้านนะหลายๆหมื่นล้านนะก็เป็นภาระ
ค่ะ ดอกเบี้ยก็เยอะอืม
เออใช่ไหมแล้ว
สุดท้ายแล้วด้วยแหละประชาชนคนใช้น้ำมันนี่แหละก็ต้องจ่ายอยู่ดีใช่
ใช่เราก็ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนเลยพยายามจะกู้ให้น้อยที่สุดและพยายามที่จะบริหารจัดการให้กองทุนเนี่ยมันมีสภาพคล่อง
อืมค่ะ
โดยที่ไม่ไปค้างเงินค่าซื้อน้ำมันของผู้ค้ามาตราเจ็ดด้วยนะ
เออ ผู้ค้าน้ำมันมาตราเจ็ดอ่าใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะเดี๋ยวไปค้างเงินปุ๊บผู้ค้าน้ำมันก็ไม่มี
ก็ขาดสภาพคล่อง
ก็ไม่มีเงินไปซื้อน้ำมัน
เออ ใช่
สถานีบริการน้ำมันก็ไม่มีน้ำมันขาย
ค่ะ
คนที่จะไปเติมน้ำมันก็อาจจะไม่มีน้ำมันเติมทีนี้ก็เดือดร้อนกันหมดนะคะ
ก็เป็นวงจรลูกโซ่ไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องดูตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะคะ
ค่ะ
คือเราอย่าดูแค่ว่าเอ้ยเราเป็นผู้บริโภคน้ำมันอ่ะมีน้ำมันใช้ก็พอแล้วมีน้ำมันราคาถูกใช้ก็พอแล้วเราต้องดูด้วยว่าต้นทางมาเนี่ยจนถึงปลายทางเนี่ยถ้าใช้มาตรการอะไรก็ตาม
อืม
จากต้นทางถึงปลายทางกระทบเป็นยังไงต้องคำนวณให้ดีนะคะอืม
ค่ะ
เพราะนั้นก็เลยมาอธิบายให้ฟังนะคะ
เออ
ว่าใช้คำว่าพูดคุยให้ฟังดีกว่านะคะเอาเอาจริงๆนะแบบแฟนคลับรายการเราก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ
<chuckles> ได้ค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราคาพลังงานน่ะเขียนเข้ามาได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ หรือว่าใครเจอว่า เอ๊ะ ตัวเองเคยเจอกับตัวเองแล้วว่าเฮ้ยไปซื้อ
เคสอะไรยังไงเออ
น้ำมันแล้วไม่เต็มลิตร อะไรอย่างนี้ก็เรามาพูดคุยกันได้
แต่ว่าขอนะว่าอย่าเป็น fake news นะคะ ดิฉันขอว่าให้เป็นเคสจริงๆที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้
<chuckles> ที่เกิดขึ้นจริงเนาะใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวในโซเชียลมีเดียเราอาจจะต้องกรองกันนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะแชร์อ่านให้ดีก่อน
อืม
แล้วก็สมมุติเราเห็นข่าวในแหล่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่หนึ่งสื่อหนึ่ง เราอาจจะลองเช็คในสื่ออื่นก่อนว่ามีใครเล่นข่าวนี้ไหม
เออ
แล้วอ่านแล้วเนี่ยลองนึกแล้วก็พิจารณานิดนึงว่า เออ มันมีความเป็นไปได้หรือเปล่า เออ มันเป็นข่าวที่หลอกหรือเปล่า เป็นข่าวจริงไหม ก่อนจะแชร์ เพราะว่าตอนนี้เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไรดิจิทัลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดพอสมควรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่า
ค่ะ
เออ ประสบกับตัวเองจริงๆ เป็นเคสจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้รับความเป็นธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ ก็แชร์กันเข้ามาได้นะ
ค่ะ
พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ทางรายการเราก็อาจจะเป็นกระบอกเสียงให้ได้เนาะ
แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายหน่วยงานนะ เขาก็จะมี
ค่ะ
call center นะ มันคล้ายๆสคบอ่ะคุณ
เออ
สามารถแจ้งได้เลยนะ เราสามารถเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตได้เลยว่าเรื่องน้ำมันแจ้งที่ไหนเรื่องอะไร เพราะว่ามันจะมีหลายเบอร์มากเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์แค่สี่ตัว
ค่ะ เออ
ที่เป็นออนไลน์นะคะ
ค่ะ
อ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ อ่า ลืมบอกสัปดาห์นี้ยัง ยังไม่ได้แจกกล่องข้าวนะ เดี๋ยวเป็นอังคารหน้าละกันอังคารหน้าสัญญาว่าจะกลับมาแจกนะคะพอดีเรากำลังเตรียมของรางวัลสำหรับที่เรา
ค่ะ เออ
อ่า เพิ่ง
เล่นกิจกรรมเออใช่
เล่นเกมกันไปใน Facebook Fanpage นะคะ กำลังเตรียมแล้วก็จะได้จัดส่งให้ทุกคนให้ครบถ้วนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ อังคารหน้าเนี่ยแล้วเราค่อยมาแจกกล่องข้าวกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมอ่า
เออติดตามพวกเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
ไทย ไทยนิวส์ นะคะ ขีดออนไลน์ ดอท คอม นะคะ
ค่ะ
เว็บไซต์ energy time online dot com นะคะ โซเชียลมีเดียนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ Instagram Twitter TikTok Podcast แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะคะ เขาติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
ค่ะ อ่ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ
ใช่
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้า ไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต